ตำบักแตงโม โอ๊ย ตำเอง แซบๆ จ้ะ ผ่าบักแตงโมแล้ว มันเหิมๆ ค่ะ ก็เลยมาตำสู่กิน เห็นบ่ค่ะ เปิดไฟก่อน อากาศมันร้อน เลยปิดไฟ มาเด้อจ้ะ แนมเห็นบ่คะ แซ่บ รสชาติ เผ็ดหน่อยหนึ่ง แล้วก็ออกหวานๆ ส้มๆ แหน่จักหน่อยค่ะ เพราะว่าใส่บักนาวเนาะ แต่กี้สมัยยายลาวอยู่ ลาวตำให้กินดุค่ะ ตำบักแตงโม ตำบักกล้วย อากาศร้อนค่ะทุกคน คำใหญ่ๆ ผู้ใดบ่เคยตำบักแตงโมกิน ไปตำกินเด้อ แซ่บ หน้าร้อนจั่งซี้ ตำกินแล้วมีแฮงค่ะ นัวนัว กินผู้เดียวค่ะมื้อนี้ พ่อบ้านบ่อยู่ ไปร้อยเอ็ด พาแม่ไปหาหมออีกแล้ว อีแม่ไปเจาะเลือดมื้อนี้ หมอเขาสิเปลี่ยนยาใหม่ นัว มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ตำบักแตงโมแซบๆค่ะ ตำบักแตงโมกินยามเที่ยง นัวคัก สวัสดีคนดูนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องหญิงคนเดิม หญิงคนเดิมแหน่เด้อค่ะ สิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิป ตำหน่วยหนึ่งค่ะ พอดีเลย หน่วยลูกส่ำนี้ กินผู้เดียว น้องสาวลูกน้าสาว เพิ่นปลูกบักแตงโม กินผมไปนำ อิ่มแล้วค่ะ ว่าแต่สิบ่เผ็ด แซ่บ แซ่บคือเก่า เบิดละ ผู้เดียว ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ อิ่มค่ะ อิ่มหลาย